เป็นไรเบียร์
Okay. I need medicine.
โคตรได้เสียงคนอื่น
มีคนมากับเขาอะ
เออเสียงด้านขวาหูอื้อเลย
Marked a location.
เขาน็อกไว้หนึ่งอะใครซ้ำได้บ้าง
เขาก็น็อกไว้หนึ่งเหมือนกัน มีคนแถวแถวเขานะน้องอัน แต่แม่งไม่รู้อยู่ไหน
โอเค
เฮ้ยเขาน็อกไว้คนหนึ่งไปไหนวะ
เออชะงนเหมือนกัน
เห็นเท้าอยู่
น่าจะเป็นคนที่คาน แต่อีคนที่วิ่งเนี่ยมันอยู่ไหนวะ
วิ่ง
อยู่ไหนอะสาวเบียร์อยู่ตรงนี้เหรอ
อ้าวฉันได้คิวแล้วนี่หว่าโอเคครับ
Enemies ahead!
โอ้โหไกลมากเนี่ยยิงไม้ขีดไฟไปเลย
อุ้ย
วงม่วงเด้อ
Thank you
เออ
ไม่ใช่
เอ็มสี่
I got supplies.
เฮ้ยเราหนีโซนม่วงก่อนไหมอะ
เราอยู่นอกโซนม่วงนะทุกคนมาหาได้
มีแม็กเทปมีใครอยากได้เปล่าเก็บมาเดี๋ยวเอามาให้
เอ็ม สี่ พร้อมกระสุนมีใครอยากได้ไหม
เขาเขา
มาแบ่งให้เขาจะใช้ เอ่อ
I got supplies.
จะใช้
อุ้ยกลัวตายออกจากบ้านก่อน
เอ็มเจ็ด ไม่ ไม่ได้อยู่ในโซนม่วงเว้ย อ่ะ
อืม
อยู่นอกโซนม่วงไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
อยู่นอกแล้วไม่ใช่เหรอวะกูก็เก็บของเพลินเลยอ่ะกูก็อยู่นอกเหมือนกันเราอยู่บ้านเดียวกันป้าใช
เออกูอยู่นอกแล้วไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย กูอยู่นอกโซนม่วงไม่อยู่คนละบ้านแต่อยู่นอกโซนม่วงแน่ไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยอะไร
่ ใช่อยู่นอกแน่ๆเกมช่วยด้วย
ไอ้
อะไรวะเนี่ย
เลย
เหี้ย
คือตายกันหมดเลยอะ
เอ้ยตายหมดเลยเหรอ
เอาดี
ไงบ้าง